สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจ ในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ขอคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดดีไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ ก็เปิดหัวมาก็คือเรื่องของจาดอนซานโชกันเลยนะครับ ตามรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับ สื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยก็ได้มีการ เล่นข่าว เรื่องของจาดอนซานโชออกมาแบบต่อเนื่องนะครับ ซึ่งตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่า ตอนนี้นะครับทางเอเย่นของนักเตะเนี่ยเชื่อว่าการย้ายระหว่างจาดอนซานโช ไป Manchester United เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาครับ ซึ่งก็ถือว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้นะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงไม่กี่วันก่อนเนี่ยจะมีข่าวในเรื่องของทั้งสองสโมสรเนี่ย ยังไม่สามารถตกลงเรื่องของค่าตัวกันได้ก็ตามนะครับ แต่ว่าเรื่องเนี้ยเอเย่นมองว่าเดี๋ยวก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวก็สรุปกันได้นะครับ ซึ่งเรื่องของเงื่อนไขต่างๆเนี่ยนะฮะเชื่อกันว่าทาง แมนยูกับนักเตะเนี่ยก็ได้มีการตกลงเงื่อนไขเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่เพียงเรื่องของค่าตัวนั่นแหละที่เราทราบกันนะครับ ที่ทั้งดอร์ทมุนด์กับแมนยูเนี่ยยังไม่สามารถตกลงกันได้นะครับ แล้วก็ อีก เรื่องหนึ่งเนี่ยที่มีการรายงานเพิ่มเติมเนี่ย ทางนักเตะเองเนี่ยนะครับหรือว่าซานโชเองเนี่ยก็ได้พยายามแจ้งไปยังเอเย่นของเขานะครับว่าให้ดำเนินการ เรื่องของการย้ายทีมให้เร็วที่สุดนะครับในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้เลยนะครับ หลังจากที่มันค้างคามาหลายเดือนแล้วจริงๆเนี่ยค้างคามาก็น่าจะเป็นปีแล้วถูกไหมครับ เพราะว่าแมนยูติดต่อมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนก็แป๊กมานะครับ จน มีการติดต่อเรื่อยมา แล้วก็ณปัจจุบันก็ยังไม่สามารถจบเดียวกันได้อีก แต่ก็ยังมีการพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นมันต้องจบได้แล้วนะครับนะนั่นคือสิ่งที่ซานโชมีการเน้นย้ำต่อเอเย่นของ ทางนักเตะเองนะครับ ว่าให้รีบเร่งโดยด่วนเลยนะครับ ไม่อยากรอแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่คือเรื่องราวของจาดอนซานโชที่เอามาฝากกันเรื่องแรก ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับ ก็เป็นเรื่องราวของลินเดเลิฟนะครับลินเดเลิฟเนี่ยนะครับ ในแมตช์ทีมชาติล่าสุดครับ ก็ได้รับ ให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมนะครับ ประจำแมตช์นี้เลยนะครับ ในเกมที่สวีเดนเนี่ยเสมอกับทีมชาติสเปนนะฮะไปในรูปแบบศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ไม่มีสกอร์การยิงเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็เปิดใจนะฮะหลังเกมว่าเป็นเกมที่ยากมากๆนะครับ แล้วก็เราต้องเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเราก็ยันเสมอเอาไว้ได้นะครับ ถือว่า เป็นวันที่ดีมากๆนะครับ ซึ่งเกมดังกล่าวเนี่ยสวีเดนครองบอลเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะนะครับ ผ่านบอลสำเร็จเพียงแค่ หนึ่งร้อยสาม ครั้งครับ ได้ยิง สี่ ครั้งเข้ากรอบเพียงแค่ครั้งเดียว ส่วนสเปนเนี่ยโอ้โหนอกนั้นเนี่ยคือครองบอลให้สเปนหมดเลยนะครับ แล้วก็ มีการผ่านบอลสำเร็จถึง แปดร้อยห้าสิบสอง ครั้งครับ แล้วก็ได้โอกาสยิงถึง สิบเจ็ด ครั้งเข้ากรอบ แปด ครั้งครับ แต่ว่าสุดท้ายก็เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ ไม่มีสกอร์กันเกิดขึ้นนะฮะ ก็เดียเลิฟโชว์ผลงานด้วยนะครับ แล้วก็ว่ากันว่าผู้รักษาประตูของสวีเดนเนี่ยเซฟมากๆด้วยนะครับ ซึ่งในเกมดังกล่าวครับ ไม่มีเดวิด เดคานะครับ ได้รับโอกาสนะครับ ก็ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นอูไนซิมอนนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือเปาโตเรสนะฮะ แนวรับของทีมชาติสเปนนะครับ ที่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง แล้วก็ผลงานยอดเยี่ยมด้วยนะครับนะ ก็ถือว่ามีความแข็งแกร่ง แล้วก็โชว์ผลงานได้ดีแบบต่อเนื่องครับสำหรับแนวรับรายนี้ ซึ่งเป็นเป้าหมายของแมนยูนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องของโปรแกรมการเตะช่วงปรีซีซั่นนะครับ ตอนนี้ก็มีการเปิดเผยออกมาแบบเรื่อยๆนะครับ ทั้งการไปเตะที่มาลตานะครับ ที่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ก็น่าจะปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ รวมทั้งก็จะเดินทางไปเตะในละแวกใกล้ๆกับประเทศอังกฤษนี่แหละนะครับ หรืออาจจะเตะในลีกเหมือนเดิมนะครับนะ ก็คือเตะในประเทศนะครับ อาจจะจัดแข่งกับลีกรองทำนองนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ โดยโปรแกรมที่ว่ากันว่าน่าจะมีการเจอกันในประเทศเลยก็คือการเจอกับ Queen's Park Rangers นะครับ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ นี่คืออีกแบบหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วง Pre-season นะครับ ส่วนการประกาศอย่างเป็นทางการก็ต้องรอดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เรื่องของการเตะ Pre-season กับ Liverpool เนี่ยยังไม่ชัดเจนนะ แต่ว่าก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะฮะว่าจะมีการเตะช่วง Pre-season แล้วก็ให้แฟนบอลเข้ามารับชมนะครับ ซึ่งจะเป็นการเตะแบบเหย้าแล้วก็เยือนนั่นแหละนะฮะ ก็ยังไม่ยืนยันในเรื่องนั้นนะครับ ก็ตอนนี้กระแสออกมามากมายว่า แมนยูเนี่ยเตรียมจัดการช่วง Pre-season แล้วนะครับ แล้วก็มีการบอกว่าจะไปประเทศนู้นประเทศนี้นะครับนะ รอติดตามกันแล้วกันนะครับ ว่าตกลงแล้วจะมีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนที่ไหนกันนะครับ ส่วนเรื่องราวของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับ หลังจากที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ย มีข่าวเชื่อมโยงนะครับที่อาร์เซนอลเนี่ยกำลังให้ความสนใจมิดฟิลด์รายนี้อยู่นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังเนี่ยออกมาการันตีเลยครับว่าอาร์เซนอลไม่ได้เข้าสู่การเจรจาการคว้าตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกกองกลางของทาง Manchester United ตามที่เป็นข่าวนะครับ ก็ชัดเจนนะครับว่าอาร์เซนอลไม่ได้ให้ความสนใจนะเตะรายนี้แล้วก็ไม่ได้เจรจาด้วยนะครับ คือนักเตะก็น่าจะอยู่กับทีมต่อไปนะครับในช่วงซีซั่นหน้านะ ส่วนในเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดครับมีอะไรน่าสนใจนะครับ ล่าสุดคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับกระแสข่าวที่เจ้าตัวเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงเรื่องของการย้ายทีมนะครับทั้งแมนยูแล้วก็ เป เอส จี นะครับแล้วก็การกลับไป Real Madrid ก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึก ผิดแปลกอะไรหรือว่าตกใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นด้วยเพราะว่า เขาเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กๆจนณปัจจุบันเนี่ยเข้าวัยสามสิบหกปีแล้วเป็นแข้งตัวเก่าแล้วนะครับมันรู้สึกธรรมดามากนะครับแล้วก็ถือว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ดีนะนะครับไม่ว่าจะอยู่กับยูเวนตุสต่อไปหรือย้ายออกจากทีมเขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกแบบตื่นเต้นหรือว่า มีความรู้สึกแบบเฟลอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยขอโฟกัสเกี่ยวกับทีมชาติก่อนนะครับทีมชาติที่จะต้องลงเตะยูโรก่อนนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ประมาณนี้นะครับก็ยังไม่ชัดเจนอะไรมากมายนะครับแต่ว่าเรื่องของการย้ายทีมเขาก็ไม่ได้ปิดโอกาสนะที่จะอยู่หรือจะย้ายนะครับซึ่งตามรายงานต่อมาครับก็มีรายงานจากจานลูก้าดิมาซิโอนะครับ tier หนึ่งของฝั่งอิตาลีนะนะครับถ้าเล่นข่าวฝั่งอิตาลีเนี่ยน่าเชื่อถือมากๆครับสำหรับดิมาซิโอนะครับก็ดิมาซิโอเนี่ยก็รายงานออกมานะครับว่าตอนนี้ทางจอร์จเมนเดสครับเอเย่นของทางโรนัลโดเนี่ยเตรียมที่จะ เข้าพูดคุยกับยูเวนตุสนะฮะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับด้วยเรื่องของเกี่ยวกับอนาคตที่แหละว่านักเตะเนี่ยจะมีทิศทางกับสโมสรยูเว่อย่างไรกันบ้างซึ่งถ้าเกิดโรนัลโดเนี่ยจะย้ายทีมจริงๆเนี่ยทีมที่ให้ความสนใจเนี่ยก็ต้องกล้าจ่ายในเรื่องของค่าจ้างมหาศาลนั่นแหละนะครับตามที่มีการรายงานกันออกมานะครับแต่ถ้าเกิดไม่สามารถตกลงค่าจ้างระดับมหาศาลได้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นในเรื่องนี้นะครับปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องเงินแหละเกี่ยวกับเรื่องของค่าเหนื่อยค่าออปชั่นต่างๆนะครับเกี่ยวกับดีลของโรนัลโดนะครับซึ่งแมนยูก็ให้ความสนใจนะฮะแต่ว่าแมนยูยังไม่ได้มีการเริ่มต้นเจรจาเลยนะครับนั่นคือข้อมูลจากดีมาซิโอนะครับ ส่วนเรื่องราวข่าวเกี่ยวกับวารานกันหน่อยนะครับวารานมีอะไรน่าสนใจนะครับซึ่งล่าสุดครับมีรายงานออกมาจาก El Confidencial นะครับซึ่งเป็นสื่อของสเปนนะครับมีรายงานอ้างว่าวารานเนี่ยต้องการกลับไปฝรั่งเศสนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้มากกว่าที่จะย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ประเทศอังกฤษนะครับซึ่งวารานเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับมีข่าวส่วนใหญ่ก็คือแมนยูแล้วก็ เป เอส เช นะครับเพราะฉะนั้นเขาอาจจะเลือกกลับไป เป เอส เช นะครับหรือว่าเลือกกลับไปฝรั่งเศสนั่นแหละมากกว่านะครับก็นี่คือรายงานสั้นๆไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับแต่ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ส่วนในรายของทอมฮีตันนะครับผู้รักษาประตูมากประสบการณ์รายนี้ครับมีรายงานออกมาอย่างไรกันบ้าง ล่าสุดเนี่ยโรมาโน่ครับก็ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าทอมฮีตันเนี่ยกำลังเข้ารับการตรวจสภาพร่างกายกับแมนยูในเร็วๆนี้ครับ แล้วก็หากไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเนี่ย ผู้รักษาประตูตัวเก่ารายนี้ก็จะเซ็นสัญญากับแมนยูอย่างเป็นทางการ ในช่วงเร็วๆนี้นะครับซึ่งสัญญาเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับนะนั่นคือรายงานออกมานะครับก็ดีลเนี้ยไม่น่าจะพลาดเหมือนกันนะครับเพราะว่าข่าวมันการันตีมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนละนะครับนะแล้วก็เรามาปิดท้ายครับเป็นกระแสข่าว gossip จากมิลเลอร์นะครับมิลเลอร์เนี่ยก็ได้มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับทัพนักเตะนะครับในช่วงซีซั่นหน้าของแมนยูนะฮะจากความเป็นจริงนะครับที่มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่สุดนะครับซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งตำแหน่งแรกครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับทางสื่อนี้เขามองว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยมันก็น่าจะเหลือตัวจริงเพียงแค่คนเดียวอย่างที่ว่ากันไปนะครับ คนที่น่าจะไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นเดวิดเดคามากกว่านะครับซึ่งทางดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยก็น่าจะโดนผลักดันขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งแทนที่ทางเดวิดเดคานะครับเทกาอาจจะกลับไปสเปนอีกครั้งก็ได้นะครับ ส่วนผู้รักษาประตูที่จะเข้ามาเพิ่มเติมก็คือทอมฮีตันนะครับแล้วก็ย้ายไปอีกก็คือโรเมโรเราชัดเจนอยู่แล้วนะครับส่วนทางโจเอลเบร่าก็ไปอีกนั่นแหละนะครับนี่คือชุดผู้รักษาประตูที่น่าจะเกิดขึ้นก็คือตัวสำรองน่าจะเป็นทอมฮีตันนะครับตัวจริงน่าจะเป็นดีนเฮนเดอร์สันในช่วงซีซั่นหน้านะครับ ส่วนแนวรับครับแนวรับเนี่ยเราก็มีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับการมองหาแนวรับรายใหม่มาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะมีเข้ามาเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งรายอย่างแน่นอนนะครับซึ่งรายที่มีข่าวอยู่ก็คือพวกวารานพวกชูกุนเด้อย่างเงี้ยนะครับพวกปาตอเรสนะฮะ แล้วก็นักเตะที่มีอยู่บางรายเนี่ยก็อาจจะโดนปล่อยกันออกไปหรืออาจจะลดบทบาทลงมาอย่างเช่นดีนเลิฟเนี่ย อาจจะไม่ใช่เป็นตัวหลักในช่วงซีซั่นหน้าแล้วนะครับถ้าเกิดแนวรับรายใหม่เข้ามาก็ตกไปเป็นตัวสำรองกันไปนะครับส่วนฟิลโจนเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนโละทิ้งแล้วก็อิลิกบายี่ด้วยนะครับที่มีโอกาสที่จะโดนปล่อยออกจากทีมนะครับส่วนอเลเตลิสเนี่ยก็มีข่าวย้ายทีมมาอยู่บ้างนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะอยู่รอดต่อไปเหมือนกันมีโอกาสทั้งอยู่แล้วก็ย้ายนะสำหรับอเลเตลิสนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแมนยูเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงการปล่อยตัวเหมือนกันนะครับแต่รู้สึกว่าทางนักเตะเนี่ยยังอยากอยู่กับแมนยูต่อไปส่วนเบรนดอนวิลเลียมแล้วก็อาร์เซนอลเซเบ้ครับ มีการได้รับโอกาสนะครับเรื่องของการอนุมัติการยืมตัวนะฮะถ้าเกิดนักเตะต้องการนะยืมตัวไปใช้งานนะครับในช่วงซีซั่นหน้าเหมือนกันก็มีโอกาสที่จะย้ายออกไปนะครับสำหรับเบรนดอนวิลเลียมแล้วก็ตัวเซเบ้นะครับนี่คือ แนวรับที่น่าจะออกไปแล้วก็น่าจะมีเข้ามานะครับส่วนมิดฟิลด์เนี่ยนะครับมีโอกาสนะครับที่ป็อกบาเนี่ยน่าจะย้ายออกจากทีมเหมือนกันนะครับถ้าเกิดสัญญาฉบับใหม่ไม่คืบหน้าเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ได้ก็ดีซึ่งตอนนี้แมนยูก็กำลังที่จะรั้งป็อกบาให้อยู่กับทีมต่อไปแบบเต็มที่นะครับก็คาดหวังแหละว่าจะอยู่ต่อไปในช่วงซีซั่นหน้าเป็นแกนหลักเหมือนเดิมนะครับก็เอาเป็นว่า คือใจของสโมสรเนี่ยอยากให้อยู่ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ยึดติดว่าอยู่ไปก่อนแล้วกันนะครับเรื่องของสัญญาคอยว่ากันนะครับบรูโน่เนี่ยอยู่ต่อไปอยู่แล้วนะครับส่วนนักเตะย้ายเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับอาจจะเป็นดีแคนไรท์นะครับหรือว่าคาวินฟิลิปอย่างที่มีข่าวออกมาวิลฟรีดเอเดนี่นะฮะหรือว่าอีกหลายคนที่มีข่าวเหมือนกันก็มีแนวโน้มที่ แมนยูจะซื้อมิดฟิลด์ตัวกลางเข้ามาใหม่นะครับ ดอนนี่ฟานเดอร์เบคครับหลังจากที่ล้มเหลวนะครับหรือว่าเปิดตัวกับแมนยูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาก็มีโอกาสย้ายทีมนะฮะในขณะเดียวกันก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่าข่าวย้ายทีมก็มีนะครับก็อาจจะเปิดโอกาสให้ดอนนี่ฟานเดอร์เบคย้ายออกก็ได้นะครับส่วนฮอนมาต้านะครับฮอนมาต้าเนี่ยก็ตอนนี้กำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่อยู่นะครับมีโอกาสที่จะเป็นตัวเลือกต่อไปในช่วงซีซั่นหน้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าโอเล่ก็อยากให้เขาอยู่ต่อไปด้วยนะครับนะนี่คือแผงกองกลางแล้วก็แนวรุกครับแนวรุกเนี่ยแน่นอนครับว่าแมนยูกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับแนวรุกรายใหม่อย่างจาดอนซานโชนะครับซึ่งซัมเมอร์เนี่ยว่ากันว่าไม่น่าจะพลาดแหละเกี่ยวกับการคว้าตัวนักเตะรายนี้ครับ แต่การมาของจาดอนซานโชเนี่ยมันก็อาจจะไปลดบทบาททางอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับที่เคยเป็นตัวหลักมาก่อนหน้านั้นครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือมาร์ซิยาลเนี่ยในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาผลงานก็ไม่สม่ำเสมอด้วยนะครับแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองนะครับทำให้ชุดหลักแนวรุกเนี่ยก็รู้สึกว่ามาร์ซิยาลเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังก้ำกึ่งว่าน่าจะเป็นตัวเลือกต่อไปด้วยนะครับเราก็จะมีแรดฟอร์ดมีคาวานี่แล้วก็เมสันกรีนวูดนะครับรวมทั้งนักเตะรายใหม่ก็คือจาดอนซานโช ส่วนเดนเนเจมเนี่ยนะครับก็คือผลงานภาพรวมตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยก็ขึ้นขึ้นลงนะครับมีโอกาสโดนปล่อยออกจากทีมเหมือนกันแบบถาวรนะครับแล้วก็ลินการ์ดเช่นเดียวกันที่ก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมนะครับ โดยภาพรวมนะครับในช่วงซีซั่นหน้าตัวจริงเนี่ยก็น่าจะเป็นดีเนสัน วันบิซาก้าวารานแม็กควายลุคชอแม็กโทมินีป็อกบากรีนวูดบรูโน่ซานโชแล้วก็แรดฟอร์ดนะครับส่วนตัวสำรองเนี่ยน่าจะเป็นทอมฮีตันลินเดเลิฟบายี่ทริปเปียนะครับเฟร็ดแล้วก็มาตาดอนนี่ฟันเดอร์เบกแล้วก็คาวานี่นะครับลืมบอกไปเลยว่าแมนยูมีข่าวกับทริปเปียด้วยต้องการเพิ่มเติมเกี่ยวกับแบ็คขวาเข้ามานะครับแล้วก็ไหนจะมีอะไรอีกนะครับที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าบางคนเนี่ยอาจจะโดนลดบทบาทลงมานะครับไม่ถึงขั้นที่จะโดนปล่อยนะบางรายก็อยู่ในช่วงแบบก้ำกึ่งว่าจะโดนปล่อยก็มีโอกาสเหมือนกัน จะให้อยู่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับก็ตอนนี้บางรายก็ ห้าสิบ ห้าสิบ บางรายก็การันตีว่าน่าจะย้ายแน่อย่างเช่นลินการ์ดมีโอกาสย้ายสูงเหมือนกันนะครับแล้วก็พวกฟิลโจนอย่างเงี้ยนะฮะมีโอกาสย้ายสูงนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ